สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Fibo 99นะครับ วันนี้ก็มาอัปเดตกราฟ Bitcoin นะครับสำหรับ Bitcoin วันนี้นะครับ ก็พุ่งขึ้นมาแรงนะครับจาก 80,000 กว่าๆนะครับ ก็ มาอยู่ที่ปากฐาน 86,250 นะครับ ก็ กลับมาอยู่ในมุมมองของ Wake Off Pattern ใหญ่เหมือนเดิมนะครับ เพราะว่า Bear Flag ก็ยังอยู่นะครับ แต่ว่าก็ต้องมาปรับเปลี่ยนมุมมองกันใหม่ในเมื่อมันดึงขึ้นมานะครับ จาก ข่าวอะไรต่างๆในเมื่อวันก่อนนะครับ เมื่อวานใช่ไหมที่เกี่ยวกับการคงดอกเบี้ย แล้วก็มีการลดการทำ QT นะครับนะมีลด เขาเรียกว่าลดอะไรเนี่ย ผ่อนคลายลงหรือเปล่าครับประมาณนั้นนะเหมือนกับว่า จะไม่จัดหนัก QT แล้วอย่างเงี้ยนะครับ ก็ไม่รู้นะว่ามันจะเกี่ยวข้องอะไรกับคริปโตมากน้อยแค่ไหนนะครับ นะสำหรับการทำ QT เนี่ยนะครับถ้าพูดถึงความหมายนะก็คือการดึงเงินออกนะครับนะแต่การทำ QE นี่คือการพิมพ์เงินเข้านะครับเนาะก็จะประมาณนั้นแหละนะครับนะซึ่งถ้า QT เนี่ยมันไม่ดีต่อคริปโตแน่นอนนะแต่ว่ามันเหมือนกับว่ามันพูดว่ามันจะลดลงไงมันก็น่าจะดูดีกับคริปโตนิดนึงนะแต่ว่าในเรื่องของดอกเบี้ยก็ยังมีการคงดอกอยู่นะครับเนาะก็สำหรับ Bitcoin ก็เลยทำให้เมื่อวานเนี่ยมันก็ มีการกระตุกหน้าข่าวนิดนึงในการทุบลงมานะครับ อย่างเช่นมันขึ้นไป 85,000 ใช่ไหมเมื่อวาน แล้วมีการทุบลงมาแป๊บเดียวเหลือประมาณ 82,000 83,000 ใช่ไหมก็ส่วนใหญ่ก็โซน 80,000 นั่นแหละมัน TP สั้นเพราะว่าดอกมันคงดอกไง มันออกมาในรูปแบบคงดอกไง พอ TP กันไปเสร็จเนี่ย ส่วนใหญ่แนวรับรองก็จะอยู่แถว 83,000 ละนะครับ ส่วนจุดล้างก็เดาๆไว้ประมาณ 80,000 ต้นๆอ่ะเดี๋ยวจะพาไปดูไอ้สภาพคล่องมันแล้วกันเนาะแต่ว่าในเรื่องของมุมมองของการขึ้นไปเนี่ยนะครับ ถ้าพูดเป็นอีกแบบหนึ่งก็คือ ถ้าพูดในมุมมองของ long นะหรือ buy long หรือว่าลุ้นขึ้นนะ new high อะไรหมดแบบนี้นะครับ มันจะอยู่ที่มุมมองของการวาง uptrend นะ ก่อนที่จะไปพูดถึงเรื่องเทรนขาลงนะครับ มันจะอยู่ในมุมมองของ uptrend นะ ไอ้ประมาณตรงนี้หรือเปล่านะครับ มุมมองของ uptrend เนี่ย มันจะต้องเบรกประมาณ 90,000 ขึ้นไปอะนะ มันต้องเบรกประมาณ 90,000 ขึ้นไป แล้วก็ จะเป็นการเบรกเส้นเทรนขาลงจากหมื่น110,000เนี่ย มันจะเป็นการ breakout ออกไปนะ ซึ่ง มันจะเป็นอีกมุมมองหนึ่งไปเลย ก็จะเป็นมุมมองของการกลับขึ้นนะครับนะแต่ถ้ายังกดดันต่ำกว่า 90,000 ลงมา หรือเนี่ย ผมมองว่ามันอาจจะไม่ไปแตะถึง 91,000 ด้วยเหตุผลอะไรต่างๆ เช่น แนวโน้ม MA ที่มันกดต่ำลงมาเรื่อยๆนะครับนะ RSI อะไรต่างๆนะหรือแม้กระทั่งโมเมนตัมนะครับ นะในระดับเดือนที่มีตัดลงนะครับ หลายๆอย่างหลายๆปัจจัยก็กดดันมันเยอะพอสมควรนะแต่มันขึ้นมาขนาดนี้ก็ถือว่าสุดของมันแล้วนะครับ แต่ในมุมมองนะครับ ในมุมมองณวันนี้นะครับ ผมก็จะอยู่ในหน้าของ หน้าของ Wake Off นะครับ ซึ่ง จะอยู่ในมุมมองของการลงที่ SOW ใช่ไหมแล้วขึ้น test นะครับ LPSY นะครับ แล้วก็ลงมา ทำ lower low นะครับ ก็คือจุดนี้นะครับ แล้วก็ขึ้นไปในโซน support นะครับเนาะแต่ว่าไม่ถึงนะ อยู่ประมาณกลางๆโซน support กับ line นะครับ ก็อยู่กลางฐานเลยนะครับ ก็จะประมาณ 86,250 ก็ตามตำราอยู่นะครับ ซึ่งมุมมองตรงนี้นะครับ คือมันอยู่ตามตำราแล้วมันดันอยู่ตรงกับฐาน Fibo ใหญ่ด้วยนะครับ จุดนี้ก็เลยเป็นมุมมองที่ ผมมองว่ามันอาจจะไม่ขึ้นไปทดสอบที่ 90,000นะเพราะมันมีความเสี่ยงที่จะ break trend ขึ้นไปเป็นเทรนขาขึ้นนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะอยู่แค่ประมาณ 86,250 แล้วไหลลงไปนะครับ การไหลลงไปเนี่ยขาลงเนี่ยมันจะมีตรงที่EMA นะครับ EMA เนี่ยจะอยู่ที่ 85,500 ซึ่งตอนนี้มันหลุดมาแล้วนะทำให้มันลงแรงถึง 85,000 เมื่อกี้ลงแถว 84,000 ด้วยซ้ำนะครับ 84,000 กว่าๆใช่ไหมนะครับ 84,000 เท่าไหร่ 84,600 เลยนะครับ คือมันหลุด 85,500 ก็คือหลุด EMA นะในระดับ Day นะครับ และอีกจุดหนึ่งนะครับที่จะเป็นแรงส่งลงลึกเลยนะครับ ก็จะเป็น MA 200 นะครับนะ EMA 200 ก็หลุดมาแล้วนะก็เลยทำให้มันแดงขนาดนี้ แต่ MA 200 นี่สำคัญ นะครับ ถ้ามันหลุดลงไปอีกนะครับ มันมีโอกาสนะ เพราะว่าหนึ่งเลยตอนเนี้ย มันยังอยู่บนฐาน 84902 อยู่นะครับ ถ้ามันลงมาปิดในระดับชั่วโมง อย่างเช่นตอนนี้มันจะ5ทุ่มนะครับ ถ้ามันปิด5ทุ่มหลุดนะครับนะแท่ง4ชั่วโมงอ่ะ ปิด5ทุ่มหลุด 84,900 ก็มีโอกาสที่จะ ลงมาทำ lower low หรือว่าประมาณ test low เดิมที่ 76,000นะ อันนี้เป็นฐานชุดเล็กนะ ซึ่งชุดใหญ่เนี่ยจะลงถึง 70,000 อย่างเงี้ยนะครับ หรือว่าใหญ่กว่านั้นก็ลงถึง 64,000นะครับ 687 อย่างเงี้ยนะครับ ก็จะเป็นมุมมองของการทำ lower low แล้วเข้าจากเพจ D เนี่ยเข้าไปสู่เพจ E นะครับนะเพจ E เนี่ยมันก็จะลึกหน่อยนะครับเนาะเพราะว่าเป็นมุมมองของการจบ wave 3ใช่ไหมนะครับ wave 3ก็ถ้ามันเป็น wave ย่อยเนี่ยผมก็มองไม่เป็นเท่าไหร่นะครับ ก็เลยไม่อยากจะพูดนะครับ แต่ว่าถ้าในมุมมองใหญ่นะครับนะ Wake Off น่าจะตอบโจทย์กว่านะครับเนาะเพราะว่า ใดๆใดๆมันก็ยังไม่ขึ้นไปทำลายแผนของ Wake Off อยู่เลยนะครับ มันยังอยู่ในมุมมองของ Wake Off อยู่นะครับเนาะแล้วก็มุมมองตรงนี้ก็ยังเป็น bear flag อยู่นะครับ ซึ่ง bear flag ตรงนี้ถ้าหลุดในระดับวันถ้าหลุดวันนี้ก็คือต้องหลุด 82,000 ลงไปนะครับ แต่ถ้าหลุดพรุ่งนี้นะครับ ก็ต้องหลุดประมาณ 82,500 ถ้าหลุดมะรืนนะครับ 83,400 อะไรประมาณนั้นนะครับ ซึ่งมันเป็นธงอยู่แถวนี้นะครับ นะส่วน Wake Off ก็ลุ้นให้มันทำ lower low นะครับนะในมุมมองณตอนนี้นะครับ ก็จะมีแรงขายเทกระหน่ำในช่วง การหลุด EMA แล้วก็ MA นะครับ ก็มีลุ้นแหละนะครับ ก็สำหรับ MA เนี่ย ในระดับ Day เนี่ยเมื่อเปรียบเทียบกันแล้วนะครับ กราฟ bitcoin ธรรมดาเนี่ยมันหลุดมาแล้ว แต่มันอยู่ในมุมมองของการทะลุขึ้นเพื่อไปยืนให้ได้ นะครับยืนได้อาจจะไปต่อในแนวนี้นะครับ แต่ถ้ายืนไม่ได้เนี่ยมีหลุดนะครับ เพราะว่าหนึ่งเลยนะครับ ในปีนี้นะครับ cycle นี้แล้วกันเนาะไม่ใช่ปีนี้ตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วล่ะนะครับ หลังจากมัน break trend เป็นเทรนขาขึ้นมาเนี่ยยาวๆเนี่ย มันเกิด dead cross หนึ่งครั้งนะครับสองครั้งนะครับ สองครั้งนะครับ ครั้งที่3เนี่ยจะเกิดไม่เกิดยังไม่รู้นะครับ แต่รู้แค่ว่าราคามันตัดมาแล้วนะราคาตัดเส้น MA 200 มาแล้วนะและจุดนี้ก็คืออยู่ในมุมมองของการพยายามยืนอยู่นะครับ ซึ่งผมมองว่ายืนระยะใน wave 3เนี่ย ถ้าเกิด ไม่วันนี้พรุ่งนี้ถ้ามันหลุดลงมาอีกรอบหนึ่งเนี่ย มันน่าจะตัดกันแน่นอน เกิด dead cross แน่นอนนะครับ ก็เลยจะทำให้เป็นมุมมองของการจบรอบ ใหญ่พอสมควร เพราะว่านี่มันขนาดจบรอบที่2เนี่ย การเกิด dead cross เนี่ย ทำให้มันลงถึง 40,000 49,000ได้เลยนะครับ แล้วถ้าไอเนี่ย รอบที่3เนี่ยผมมองว่าลงมาที่ 49,000เหมือนเดิมนะครับนะถ้าตัดกันลง นะครับ ก็จะเป็นมุมมองนั้นนะครับณตอนนี้ตลาดนะครับ ถ้าไปอ้างอิงถึง CME Future นะมันเป็นตลาดที่มันปิดเสาร์อาทิตย์ไงนะครับ แล้วก็ดันไปปิดในช่วงที่ เขาลงกันแล้วไอ้นี้มันปิดไงนะเลยทำให้มุมมองของ ภาพรวมนะ เส้น คือตลาดเนี้ยมันปิดเสาร์อาทิตย์มันเลยมี เส้น MA มันอ่ะก็เลยดูไม่เหมือนกับไอ้ฝั่ง BTC นะเหมือนกราฟธรรมดาเขาอะนะก็เลยทำให้เป็นมุมมองของการลงมาแตะเส้น MA 200 แล้วเด้งขึ้นเลยนะสำหรับ CME อ่ะ นะครับเพราะฉะนั้นผมมองว่ามันต้องมี retest นะครับเนี่ยมัน test บ่อยมากนะมีแบบปิดหลุดก็มีแต่กลับมาได้นะครับ แล้วก็ปิดบนเส้นได้อย่างเงี้ยแล้วก็ไปต่อนะแต่ภาพรวมถ้าตั้งแต่ตลาดเบรกตลาดหมีมาเนี่ย มันใช้คำว่ายืนได้มาตลอดเลยนะสำหรับ CME อ่ะนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้รอบนี้ถ้ายืนไม่ไหวเนี่ยแล้วหลุด 77,000เนี่ยเป็นเรื่องแน่นอนนะครับ นะก็คือเป็นมุมมองที่มีโอกาสหลุดนะ ที่มันเด้งนี่มันเด้งหลายปัจจัยเลยทั้งเส้นไอ้50 week นะครับเส้น 50 week นี่ก็คือ 7 วันคูณ 50 ดูนะครับ ก็ประมาณ 350 วัน เส้น 350 เนี่ยเป็นเส้นปีนะครับ มันเด้งที่หน้าเส้นปีพอดีเลย นะครับนะมันเด้งที่หน้าเส้นปีพอดีเนาะในมุมมองตรงนี้นะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ก็ มันต้องรอดูว่ามันจะมีการทดสอบซ้ำแบบ wave 3ในอดีตไหม นะครับเนี่ยแบบนี้นะครับเนาะก็ต้องรอดูรอดูรอลุ้นกันต่อไปนะครับ เช็คมุมมองภาพรวมอื่นๆก่อนนะครับ ภาพรวมในการปิดสัปดาห์นะ สัปดาห์นี้นะครับเอาเป็นสัปดาห์แล้วกันเนาะอันนี้ก็อยู่ในมุมมองของCME นะ ไม่รู้ว่าแท่งมันก็พอๆกันแหละนะครับเอาผมว่าในกราฟนี้แล้วกันเพราะว่ามันมีฐานฟิโบอยู่นะครับเนาะมีฐานฟิโบอยู่ ภาพรวมก็คือ2สัปดาห์นี้ที่ผ่านมาเนี่ยมันไปปิดสูงกว่า 88,559 แต่มันไม่ได้ปิดสูงกว่า 86,250 ซึ่งแท่งนี้ยังไม่ปิดนะ คือแท่งแรกก่อนแท่งแรกเนี่ยมันปิดสูง นะครับแต่มันไม่ได้ปิดในบนฐาน 86,000 ทำให้มันกลับตัวขึ้นไม่ได้ในมุมมองผมนะ คือมันกลับตัวขึ้นไม่ได้นั่นแหละนะก็เลยทำให้แท่งต่อไปเนี่ยแต่ว่ามันก็ไม่ได้ปิดต่ำกว่า 88,859 นะครับเลยทำให้แท่งสัปดาห์นี้มันวิ่งโต่งเต่งกันทั้งบนทั้งล่างเลยก็เหมือนกับไซด์เวย์อะไรประมาณนี้หรือเปล่านะครับเพราะว่ามันไม่ได้ปิดหลุดนะครับนะเพราะว่ามันไอจุดสัปดาห์ที่แล้วมันมาเด้งที่เส้นปีพอดีนะ ส่วนสัปดาห์นี้ นะครับ ถ้าเป็นมุมมองของการทุบมาอย่างเช่นวันนี้วันศุกร์ใช่ไหมเสาร์อาทิตย์เงียบนะข่าวก็ผ่านไปแล้วไม่มีข่าวให้รอแล้วใช่ไหมไม่มีข่าวให้รอแล้วทีนี้ก็ ถ้าเกิดเสาร์อาทิตย์เงียบเนี่ย มันก็มีโอกาสที่จะทำกำไรไปก่อนเพราะว่าตลาดยังอยู่ในเทรนขาลงนะครับคือมันเด้งขึ้นมานี่เพราะหน้าข่าวชัดๆเลยนะครับเพราะหน้าข่าวอะไรดีๆทั้งนั้นเลยนะครับนะพูดดีเลยนะแต่ข่าวก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ในมุมมองนะเพราะว่าหนึ่งเลยเนี่ยมันยังมีวันที่2เมษายนอีกนะ2เมษายนนี่จะเป็นการประกาศสงครามภาษีเลยนะครับนะทำมันจะไปบี้เก็บพวก ประเทศอื่นๆนะครับนะภาษีนำเข้าอะไรพวกนั้นนะก็จะทำให้มันเกิดการเอาคืนกันแน่แล้วก็ตลาดเนี่ยมันต้องอยู่กับความเสี่ยง นะครับก็เลยทำให้เมษาเนี่ยนะครับมันจะต้องมีความผันผวนนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันไม่ได้ผันผวนเพื่อขึ้นนะมันผันผวนลง นะประกาศภาษีนะครับคริปโตมันอยู่ไม่ได้ ก็ ถ้าสมมุตินะครับสัปดาห์นี้นะเกริ่นไว้ก่อนแล้วกันเนาะวันนี้วันศุกร์นะครับเอ้ยวันนี้วันพฤหัสใช่ไหม นี่วันพฤหัสยังเหลืออีก 3-4 วันนะเกริ่นไว้ก่อนก็คือ ถ้าสมมติว่าราคามาปิดต่ำกว่า 88,559 ได้ นะครับ งานนี้ก็มีโอกาสทำ lower low แน่นอนนะครับเพราะว่า 88,559 จะต้องเป็นโซนหลุดนะครับ จะต้องเป็นโซนหลุดเพราะตลอดมาเนี่ยที่มันปิดไม่ได้เนี่ยเดี๋ยวหากราฟดีๆกันนะ 88,559 เนี่ย 88,859 ตรงนี้แล้วกันมีฐานอยู่นะครับ ในระดับสัปดาห์เนี่ยนะครับมันขึ้นมาปิดสูงตลอดเลยนะครับส่วนสัปดาห์นี้ก็ยังไม่ยอมหลุดนะครับเพราะฉะนั้นถ้ากลับมาหลุดเนี่ยมีโอกาสที่จะลึกกว่าแท่งนี้แน่นอนนะครับเพราะแท่งนี้นะครับมันไปปิดสูงกว่าไงมันปิดที่ 82,600 เลย นะครับปิดแถวนี้นะครับ นะเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวลุ้นเนาะว่าจะลงไปปิดต่ำกว่าได้ไหมนะครับนะถ้าได้เนี่ยก็จะมาทดสอบเส้น50 วีคก็คือเส้นปีนะอยู่ที่ประมาณ 75,000 ซึ่งตรงนี้ฐาน 75% เนี่ย ถ้าเป็นมุมมองของการ short Fibo มาส่วนใหญ่จะเจอ rebound ก่อนนะครับแล้วก็หลุดอีกทีหนึ่งเพราะว่าถ้า rebound เสร็จแล้วกลับ 85,000 88,59 แล้วไม่สามารถออกไปได้อีกเนี่ยเขาเรียกว่า rebound เพื่อลงต่อนะแต่ว่ามาถึง 75,468 จะไม่มีมุมมอง short ละเพราะมันเจอ rebound หนักแน่นอนมันเด้งขึ้นประมาณ 5,000 นู่นแหละ นะครับ นะมันก็จะเป็นมุมมองนั้นอันนั้นก็พูดถึงอนาคตเนาะนะครับพูดถึงอนาคตเนาะส่วนมุมมองของการมองระยะยาวนะว่าจะลบ 55% ที่ 49,000 48,515 ไหม มุมมองผมก็ยังมองเหมือนเดิมนะเพราะว่าตลาดมันไม่ได้มีอะไรที่ดูดีจนถึงขั้นต้องกลับไป 100,000 200,000 นะครับในมุมมองของผมนะ ก็คือหนึ่งเลยในเรื่องของภาษีนี่แหละนะครับ ภาษีเนี่ยมันจะทำให้เงินเฟ้อเนี่ยอะไรต่างๆเนี่ยมันน่าจะกลับขึ้นมานะแล้วก็ วันนี้ก็มีหลายๆอย่างเช่นทำเนี่ย พยายามพูดให้เฟดเนี่ย ลดดอกเบี้ยนะครับแล้วก็มันจะไปเพิ่มเรียกไล่บี้ภาษีเขาอย่างเงี้ยนะครับไม่รู้ว่าแผนไหนมาแผนไหนนะแต่ว่าเอาแน่นอนตรงนี้ไม่ได้เท่าไหร่นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ในมุมมองผมนะ wave 3มันต้องลงก่อนนะครับถ้ามันขึ้นสมมติมันขึ้นไปเลย wave 3มันจบ wave 4แค่ตรงเนี้ย มันจบ wave 4แค่ กี่เปอร์เซ็นต์นั่นแหละ มันจบ wave 4แค่ 29% แล้วถามว่ามันจะขึ้นไปได้อีกสักกี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ คือไอ้เนี่ยในอดีตมันจบที่ลบ 55% นะ มันถึงขึ้นได้ประมาณเกือบเท่าตัวนะครับนะ ขึ้นได้เกือบเท่าตัวแต่นี่ลบแค่ 29% ถ้าขึ้นได้ก็ประมาณ 60% 60% ก็แถวๆนี้ 120,000 นะครับนะ 120,000 ประมาณเนี้ย นะครับเผลอๆไม่ถึงนะ30 60นะอันนี้55 139นะครับ เนาะ ก็อาจจะไม่ถึงก็ได้นะครับ ในรูปแบบเปอร์เซ็นต์นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวไปดูในเรื่องของสภาพคล่องก่อนแล้วกันนะครับก็ ไปดูในสภาพคล่องของ BTC แล้วกันนะ ในระดับ 3D ก่อนแล้วกันที่ผ่านมาเนาะ 3 day นะครับก็ สภาพคล่องของ long อยู่ที่ 90,000 พอดี นะครับคือมันเพิ่มเติมขึ้นมาใหม่ ในรอบ 3 วันแต่ยังไม่ค่อยชัดเจนมาก ส่วนอีกจุดหนึ่งนะครับถ้ามันหลุดลงมาก่อนนะครับ 80,000 79,000 80,000 โดนนะครับอย่างที่ผมวิเคราะห์ไป ต้นคลิปเมื่อกี้นะครับเมื่อวานมันเกิดการ TP long นะครับ TP long หน้าข่าวก็คือ มันขึ้นไป 85,000 กว่าใช่ไหมแล้วก็มีการประกาศคงดอกปุ๊บเนี่ยมันลดลงประมาณ 3,000 นะครับเลยทำให้เหมือนกับว่าการลดลงก็คือการ TP เนี่ยมันลดลงไวสุดละ นะครับก็เลยทำเนี่ยแถวแถว ตรงไหนตรงนี้หรือเปล่าเมื่อคืน นะครับ ตรงไหนเอ่ย เนี่ยน่าจะประมาณตรงนี้หรือเปล่า จากเท่าไหร่ 85,000 ลงมาที่ 83,000 นะครับก็เลยทำให้มุมมองตรงนี้นะครับเป็นการ TP เสร็จแล้วก็ลองต่อพอลองเสร็จเนี่ยเกิดสภาพคล่องแถว 80,000 นะครับนะเพราะฉะนั้นเนี่ยจุดนี้นะครับ มีโอกาสนะที่จะโดนล่อก่อนนะครับ ทีนี้ไปดูในระดับ 3 เดือนแล้วกันนะเพราะว่ามันจะปิดเดือนที่3ละมีนานะ นี่มีนานะครับมีแนวรับ support นะครับ มีไม่ใช่ว่าแนวรับหรอกจุดล้างพอร์ตนะครับของโซน long นะครับส่วนใหญ่ on อยู่แถว 78,000 นะครับจนถึง 74,000 นะครับซึ่ง เป็นฟางเส้นสุดท้ายของฐานนี้แล้วกันเนาะ นะครับเป็นฟางเส้นสุดท้ายของฐานนี้สำหรับสายหน้างานนะสาย long สั้นอะไรประมาณนี้นะครับเหมือน overtrade เนี่ย มันจะ on อยู่แถวนี้เพราะฉะนั้นจุดนี้มีความเสี่ยงมากในเมื่อดูข้างบนเนี่ยมันไม่มีอะไรให้ขึ้นไปล้างนะครับข้างล่างมันมันกว่าใช่ไหมนะสายล่า จุดล้างพอร์ต long นะครับมันก็น่าจะเล่นข้างล่างก่อนเลยนะครับก่อนที่มันจะกลับขึ้นข้างบนนะใช่ไหมนะครับอันนี้คือระดับ3เดือนนะระวังไว้ก่อนนะครับ นี่นะครับคือ ถ้าใครที่ติดตามผมในเรื่องการ ดูสภาพคล่องระดับปีนะสามารถไปดูได้ที่ X นะครับนะ X ผมเคยโพสต์ไว้เดี๋ยวจะเปรียบเทียบให้ดูนะระดับปีนะดูแล้วมันจืดจางกันลงมากเลยนะครับ อันนี้ระดับ3เดือน เนี่ย ระดับ3เดือนยังไม่โดนล้างนะครับ เดี๋ยวดูระดับปีผมโพสต์ไว้อยู่นี่นะครับระดับปีนะครับ ระดับปีเนี่ย ดูจะเข้มๆนะเดี๋ยวแต่ผมปรับเป็น54เดี๋ยวลองปรับเป็น54ดู นี่ นะครับเป็นฟางเส้นสุดท้ายจริงๆนะของมุมมองตรงนี้ถ้าล้างตรงนี้เสร็จเนี่ยมันต้องล้างยาวนี่เลยเนี่ย 70,000 เนี่ย เพราะว่ามันเชื่อมต่อกันไม่งั้นมันไม่ลงง่ายๆเพราะแนวรับตรงนี้หนาแน่นมากนะครับจาก 78,000 เนี่ยมาจนถึง 70,000 เลยนะครับ ถือว่าเป็นแนวรับใหญ่เลยเพราะถ้าหมดดงเนี้ยนะครับนู่นเลยมันลงไปที่ 48,000 แต่เราจะเห็นว่าการที่มันหลุด 70,000 เนี่ย เราจะเห็นมันลงอย่างลิฟเลยนะครับนี่หลุด 70,000 ก็ลงอย่างลิฟเลยนะครับนะเพราะฉะนั้นเนี่ยการหลุด 70,000 ไม่ใช่เรื่องดีนะครับมันไม่ใช่ว่าหลุด 70,000 ไปไหนไป 69,000 นะมันไป7ประมาณโน่นเลยนะหา 48,000 ในระยะ downtrend เลย นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าดูแบบภาพรวมใหญ่เราต้องดูว่าตลาดมันเลือกเทรนไหนแล้วกันเนาะสำหรับมุมมองผมเนี่ยถ้ามัน breakout ขึ้นเนี่ยณโซนนี้ถ้ามันขึ้นล้างแถวนี้มันไม่มีเลยนะครับยกออกไปหมดแล้วหรือเปล่า TP ไปหมดแล้วหรือเปล่า ที่เหลือก็จะเป็นการล่า liquidate long นะเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องระวังนะครับ สำหรับ Bitcoin เนาะก็ประมาณนี้นะครับเราพยายามหลุดกันมาแล้วล่ะนะสำหรับ Bitcoin เนาะก็จะไปอัปเดตในเรื่องของ Ethereum บ้างนะครับเพราะว่าเด้งแรงเหลือเกินนะก็เป็นสีสันในช่วงนี้นะครับที่หลายคนก็มองว่า Altcoin Season มาแล้วหรือเปล่า นะครับสำหรับผมนะมุมมองของผมคือ Altcoin Season เนี่ย ใน wave 5เนี่ยมันจะต้องอยู่ในจุดที่ low กว่านี้แหละนะครับไม่งั้นขึ้นไม่ไหวนะครับนะหลายๆตัวนะครับถึงแม้มันจะอยู่ในจุดต่ำแล้วนะครับแต่ว่าต้นทุนของทั้ง BTC Sol Ethereum BNB เนี่ยเหรียญหลักๆพวกนี้ต้นทุนอยู่สูงมากยังไงผมว่ามันต้องลดลงมาต่ำกว่านี้แน่นอนนะเพื่อเป็นต้นทุนในการ เป็นท่อนำเลี้ยงให้เหรียญเล็กๆขึ้น นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย มุมมองของ Ethereum เนี่ยมันเด้งตามโซนที่ผมเคยพูดไว้บ่อยๆก็คือมันเป็นโซนแนวรับใช่ไหมเนี่ยแนวรับกรอบเขียวอะมันแน่นอน มันเป็นฐานสำคัญอย่างเช่นไอ้1901เนี่ยก็จะเป็นฐาน buy สำคัญ ส่วนใหญ่ถ้า buy DCA ลงนะครับคือคนมองว่ามันต่ำแล้วมันอยู่ในแนวรับถ้ามันลงได้ถึง700ก็พร้อมที่จะ all in ขายบ้านขายรถใช่ไหมนะครับมันก็จะเป็นมุมมองของการซอยรับของเลยทำให้มันเด้งตามรายทางยิ่ง BTC ไม่หลุดไอ้นี่มันเด้งแรงฟิวเจอร์ยืนไม่ได้นะครับใครไปเทรด future short Ethereum เพราะว่าตลาดมองว่า Ethereum นี่จะลงหนักหรือว่าใครไป short ด้วยความรู้สึกว่า Ethereum เนี่ยมันไม่ขึ้นแล้วเดี๋ยวมันต้องลงอย่างเดียวเลยอย่างเงี้ย แต่ว่าเวลาที่โดนเก็บของเนี่ยมันเด้งขึ้นแรงนะมันไม่ใช่เก็บในมุมมองของ future เนี่ยมันเก็บ spot ไงนะครับเลยทำให้ Ethereum เนี่ยเด้งสูงนะครับนะเพราะฉะนั้นการเด้งสูงก็ต้องไปดักฐานดีๆอย่างเช่น ตรงนี้ฐานอะไร 29 2092 นะครับนะฐานที่สำคัญนะ ที่ไม่ถึงกรอบ sideway นะครับกรอบ sideway นี่จะเป็น 2282ละถ้ามันขึ้นมาถึงนี่นี่แสดงว่ามันเตรียม breakout ขึ้นไปละ นะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าให้ขึ้นมาได้ก็ประมาณ 2092 นะครับ2044 นะครับ2044 นี่จะเป็นมุมมองของการ เดี๋ยวเอาไป โพสที่หลังแล้วกันเนาะ2044 นะครับ ส่วนจุดหลุดเนี่ย จะเป็นโซนที่ ต่ำนะครับ1806 นะครับก็จะเป็นโซนถ้ามันมาถึง 1806 เนี่ยคนจะยังไม่รับจุดนี้นะครับมันจะ rebound ที่ 1711 อีกเนี่ยเป็นไม้ซอยทั้งนั้นเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยจะ short Ethereum คิดดีๆ นะคือมันลงแหละแต่ว่ามันลงในมุมมองของการเด้งเนี่ยเราจะเห็นการเด้งแถวเนี้ยเนี่ย มันเป็นการลงเด้งลงเด้งลงเด้งอย่างเงี้ยเนี่ยเห็นไหม ลงเด้งลงเด้งลงเด้งอย่างเงี้ยอันตรายนะครับอันตรายมากนะสำหรับ Ethereum นะครับก็สำหรับผมมุมมองของการเด้งในวันนี้หรือเมื่อวานเนี่ยถ้าเมื่อเทียบกับ AVAX นะครับ AVAX ในเป้า spot ก็จะเอามาเทียบให้ดูนะว่า นี่มันยังไม่ได้ไปไหนเลยนะครับมันเด้งอันนี้เด้งไม้3นะครับนะเด้งไม้3 spot นะครับนะเด้งไม้3 spot นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยไม้4นะครับไม้5อยู่นี่นะ12ถึง9ดอลนะครับมันยังลงไม่ครบเลยนะครับนะในทีมเทรดผมนะเก็บของยังไม่ครบ นะครับในทีมเทรดเก็บของยังไม่ครบเลย มีหลายๆตัวนะครับที่น่าเก็บนะครับโอเคเนาะนะครับ โอเคไม่น่ามีเหรียญมีทองแล้วกันอัปเดตเหรียญสุดท้ายนะเพราะว่ามันมาอยู่ที่เป้า Fibo โซนใหญ่นะครับทองในระดับ week ก่อนแล้วกันนะ คือทองเนี่ยมันเด้งตามข่าวเลยอย่างเช่นข่าวภาษีวันที่2เมษาเนี่ยถ้ามันไล่บี้กันอีกเนี่ย มันน่าจะส่งผลกับทองทองก็เด้งอีกนะครับเพราะมัน safe zone สุดแล้วเนี่ยนะครับ คือมัน safe zone สุดทั้งที่อยู่ที่ในจุดสูงนะครับ 75% แตะเสร็จยังไม่เลี้ยวกลับเลยอ่ะถือว่าสุดมากหรือมันจะ breakout ไปอีก นะครับ โอ้โห นะครับ ผมว่านะถ้าเกิดมันไม่กลับมาหลุด 2995 เนี่ย ถ้า sell แถว 3049 อีกรอบหนึ่งเนี่ยถ้ามันขึ้นมาลอง sell ดูสักไม้นะครับถ้ามันไม่ร่วงมาหลุด 2995 เนี่ยเดี๋ยวผมมองว่านู่นอ่ะมันคงไปจบแถว 3,266 เนี่ยนะทองคงจะบาทละ 50,000 กว่าแน่นอนนะครับนะเพราะฉะนั้นเนี่ย จุดไคลแม็กนะครับจุดที่สูงๆเลยก็น่าจะเป็น 266 นะครับ ถ้าเกิด 23049 ยังไม่แดงเถือกกันนะ เพราะมัน overbought สุดๆแล้วนะครับ มันยังไม่หลุดลง แต่ถ้ามันหลุดลง 2995 ก็จะเป็นจุดดัก 2941 ก็จะเป็นจุดดักนะครับ ส่วน sell จะไป TP ที่ไหนเนี่ย ผมมองว่ากำหนด TP ตามไซส์ที่ตัวเองอยากจะได้เอาแล้วกันเนาะ แต่ว่าจุด sell เนี่ยเราต้อง sell ให้ถูกอย่างเช่น 3049 นะครับ มันจะเกิดแท่งแดงอยู่แล้ว 2995 นะ ถ้ามันตัดมันจะเกิดแท่งแดง แต่ถ้าเราเทรดตามความรู้สึกเวลามันตัดมันไม่แดงให้นะ ถ้าตัดตาม Fibo มันจะแดงให้นะครับเนาะก็จะประมาณนั้นนะครับ โอเคเนาะ เดี๋ยวผมไปอัปเดตใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ